อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เจอเจอกันที่บูติกสตรีนะครับนะก็รับปากคุณลูกค้าเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะพาทัวร์แต่ละแผนกนะครับว่าแต่ละแผนกมีสินค้าตัวไหนลดราคากันบ้างฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจกรุ๊ปนะจ๊ะนี่ นะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่ พี่น้อยมาคนแรกเลยสวัสดีจ้าพี่น้อยสวัสดีครับ วันนี้จะพาทัวร์บูติกสตรีนะครับพี่น้อย พี่น้อยมาคนแรกเลยสวัสดีจ้าพี่น้อยสวัสดีครับ ช่วงเช้าๆนะฮะช่วงเช้าๆโอ้โหช่วงเช้าๆเราก็จะมาทัวร์กันทุกๆแผนกนะจ๊ะแผนกละวันละ สองสาม แผนกบ้างอะไรประมาณนี้นะจ๊ะก็พาทัวร์กันก่อนนะฮะแล้วคุณลูกค้ามีคำถามอะไรสอบถามกันมาถ้าอยู่ใกล้พื้นที่ที่ ที่ไลฟ์สดอยู่นะฮะก็จะพาไปดูนะครับต้องอยู่ใกล้ด้วยนะคุณลูกค้าเมื่อวานไลฟ์ของแผนกยีนนะจ๊ะลูกค้าอยากดู แม็กแกรนเซลนะเมื่อวานโอ้ ก็จะพาไปถึงแม็กแกรนเซล ไม่เป็นไรนะก็ตามใจคุณลูกค้าเสมอนะจ๊ะ ตามใจตามใจนะครับอย่าลืมนะครับซื้อครบ หนึ่งพัน บาทไม่ว่าจะเป็นแผนกไหนก็แล้วแต่นะครับแผนกบูติกสตรีก็ได้ที่กำลังกำลังไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับซื้อครบ หนึ่งพัน บาทใบเสร็จจะทิ้งนะฮะใบเสร็จก็นำไปรุ้นรางวัลกันที่บริเวณโปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนนะจ๊ะจะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับอยู่เมื่อวานวันที่สี่แห่งการรุ้นรางวัลกันนะครับผมลงภาพให้คุณลูกค้าดูแล้วโอ้โหเยอะจริงๆเยอะจริงๆนี่ขนาดคัดภาพที่โอเคชัดและพอดูได้แล้วนะคุณลูกค้านะไอ้ที่ภาพไม่ชัดคือหมายถึงว่าแสงอาจจะมืดนิดนึงคือเราก็ไม่ได้คัดมาเพราะว่าแสงมืดแล้วเวลาโพสไปมันจะดูไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่ก็คัดเฉพาะภาพที่ดูดีแล้วก็ภาพที่สวย แล้วก็ภาพที่พอใช้ได้ให้คุณลูกค้าดูเยอะจริงๆคุณลูกค้านะมันจะเป็นพัดลมนะแล้วก็ผ้านวมเอ่อผ้านวมแล้วก็อะไรอีกอ่ะ โอ้เยอะจริงๆแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ ออกไปเยอะมากๆนะฮะแล้วก็รางวัลเล็กๆมีนิดๆหน่อยๆรางวัลเล็กเราเราเราไม่ได้ถ่ายไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายภาพนะคุณลูกค้านะเพราะว่า มันเป็นอ่าเป็นตะกร้าเป็นกระมังอะไรประมาณนี้ก็ไม่ไม่ได้ถ่ายเราถ่ายแต่รางวัลใหญ่ๆที่คุณลูกค้าแบบโอ้โหดีใจเจอคุณตาเมื่อวานโอ้ดีใจมากเลย ดีใจมากดีใจมากจริงๆอย่างน้อยก็ได้อะไรไปฝากคุณยายเหมือนกับที่ สี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาทเสื้อผ้านะฮะคุณลูกค้าก็เหมือนเดิมนะวันนี้ก็บ่ายๆเดี๋ยวจะเจอกันกับช่วงรายการ สี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาทนะฮะช่วงไลฟ์สดมันจะไลฟ์สดทุกวันกันเหรอ ไลฟ์สดไอ้สี่สิบเจ็ด เสื้อผ้า สี่สิบเจ็ด บาททุกวันกันเหรอ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไลฟ์สดให้คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้ได้ดูบรรยากาศของห้าง Taweekit Supercenter ว่าช่วงนี้ บรรยากาศในการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีโอเสียง <laughs> ฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นยังไงกันบ้างนะคุณลูกค้าอุ่นหนาฝาคั่งจริงๆกับเสื้อผ้า สี่สิบเจ็ด บาทรองเท้า สี่สิบเจ็ด บาทเดี๋ยวจะมีการเติมให้คุณลูกค้าอีกสักวันละ รอบสองรอบคุณลูกค้านะครับอ่ะวันนี้บูติกสตรีกับการลดราคากันบ้างที่ Taweekit Supercenter บูติกสตรีมีอะไรลดราคากันไหมแล้วก็ลดราคากันกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละเคาน์เตอร์ของบูติกสตรีวันนี้เราจะมาชมบูติกสตรีกันโอเคไปเลยครับผม ปึ๊บมาทางนี้ปึ๊บโอเคได้แล้วนะฮะนี่บูติกสตรีอยู่ตรงนี้จะเจอกับไฟอัพก่อนนะจ๊ะมิกเซลไฟอัพนะฮะเน่ <laughs> โอ้ลดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่หวานอยู่ไหนล่ะ <laughs> โอ้ อ๋อซื้อสองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะของบูติกของครีมบำรุงผิวหน้าเป็นยังไงครับคุณอุไรวันจะบำรุงผิวหน้าเอดูบิวตี้โซนหรือเปล่า บิวตี้โซนไหมพี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบิวตี้โซนเนาะเดี๋ยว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  บำรุงผิวหน้าผมกำลังคิดอยู่นะพี่นะ <laughs> เออนะอ่ะไฟอัพนะจ๊ะไฟอัพมิกเซลสองชิ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้าดูได้เลยนะจ๊ะสองชิ้นสามสิบใช่ไหมโอ้ผมบอกห้าสิบแล้วคุณลูกค้าดีใจเยอะเลยวันนี้ <laughs> อ่าพูดผิดพูดถูกคุณลูกค้าจะว่ากันด้วยวันนี้แต่ละวันโอ้โหเจอกันสนุกสนานเนี่ยปาร์ตี้กันเลยนะจ๊ะนี่นะฮะเนี่ยอ่ะสองชิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนจ๊ะนี่
ถึงวันที่สี่ค่ะ
ถึงวันที่สี่ตุลาคมนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้คุณลูกค้าดูแบบภาพรวมของไฟอัพแล้วก็มิกเซลเลยนะจ๊ะมีสองยี่ห้อใช่ไหม ไฟอัพมิกเซล <laughs> เออมีหวานหวานนี่กลัวผมพูดผิดไอ้มีหวานหวาน <laughs> ดูสิพิมพ์ให้แล้วพิมพ์ให้แล้วอ่าลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะสองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนี่เสื้อผ้าที่สวยของไฟอัพกับมิกเซลนะจ๊ะคุณลูกค้าดูในกันนี่โอ้โหสวยมากเลยหน้าใสคุณลูกค้าหน้าใสหน้าใส หน้าใสมากมากมากจริงๆนะจ๊ะมากจริงๆโอ้ โอ้โห นี่โอ้โหชุดนี้สุดยอดเลย อือ โอ้โห อ่าเดินเส้นนี้เดินเส้นนี้นี่อันนี้ไฟอัพนะฮะฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจกรุ๊ปนะจ๊ะร่วมฉลองลดราคากันเป็นพิเศษเลยคุณลูกค้าชอบแบบไหนอะไรยังไงก็สอบถามกันที่เคาน์เตอร์ไฟอัพได้เลยนะจ๊ะไฟอัพกับมิกเซลนะจ๊ะนี่พี่หวานหวานเขาเดี๋ยวเขาจะให้ ไอ ดี ไลน์ ให้คุณลูกค้าสอบถามด้วยนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหนี่สไตล์การแต่งตัวอย่างนี้แล้วคุณลูกค้าโอ้โหอ่ะฝั่งนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะฝั่งนี้นะจ๊ะนี่อ่ะสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะวน สามร้อยหกสิบ องศาของเคาน์เตอร์ไฟอัพเลยคุณลูกค้าวันนี้อ่าโอ้โหสี่สิบโอ้สวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 นี่ นะ สไตล์การแต่งตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณลูกค้านะฮะเสื้อ A to Z มีลดบ้างไหมจ๊ะโอเคสักครู่นะครับสักครู่ จากไลฟ์ของบูติกสตรีเสร็จจะไปไลฟ์เสื้อผ้าของ A to Z แล้วก็เสื้อผ้าบุรุษทั้งหลายนะจ๊ะรอสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไลฟ์นี้ก่อนนะพี่นะพี่นัท นัทเออนัทนี่นัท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 เอออะโอเคนัทธนิสาเอ้โอ้ยพี่นัทธนิสาโอ้ผม ผมพยายามสะกดนะพี่คือผมเป็นคนเก่งภาษาไทยนะพี่นะ ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษผมก็เนื้อตึ๊บเลย อ่ะโอเคนะนี่ไฟอัพกับมิกเซลนะจ๊ะลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นี่ นี่เคาน์เตอร์สวยๆเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน โอ้นี่ดูไฟอัพสักคุ้มเลยนะนี่ <laughs> คุ้มมากจริงๆคุณลูกค้านี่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 อ่าอ่าอ่านี่ดูกางเกงทรงนี้นี่ดิดูดูหุ่นก็อือนะครับอ่าวิดีโอชุดนี้จะลงใน YouTube ของทวีกิจด้วยนะคุณลูกค้าถ้าติดตามชมทาง YouTube ของทวีกิจก็จะเจอวิดีโอต่างๆที่อยู่ในงานฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจกรุ๊ปอยู่ใน YouTube ของทวีกิจด้วยนะจ๊ะอยู่เต็มที่เลยนะครับนี่อ่ะผ่านไปนะฮะกับมิกเซลและไฟอัพลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สองชิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาจะเป็นจูสนะครับจูสแล้วก็กิราโรสนะฮะเอาจูสก่อนดีกว่าไปเส้นนี้เลยจูสเส้นนี้นะฮะเส้นนี้อันนี้โปรโมชั่นไม่ใช่โปรโมชั่นโทษทีนะจ๊ะเป็น เคาน์เตอร์แบรนด์เนมที่อยู่ตรงกลางห้างของทวีกิจนะครับนะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซนของแบรนด์เนมโดยเฉพาะเลยนะครับจูสลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโอเคนะจ๊ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาฝั่งนี้เดี๋ยวคุณลูกค้าดูฝั่งนี้ก่อนดูสไตล์การแต่งตัวของจูสนะฮะนานๆทีได้ไลฟ์แบบภาพรวมสักทีหนึ่งคุณลูกค้า ปกติก็จะเป็นแบบเออเขาเรียกอะไรนะก็คือแบบแยกแบบไลฟ์สดแบบ ซี เอฟ อ่ะอ่าตอนนี้ไลฟ์แบบภาพรวมให้คุณลูกค้าได้ดูว่าภาพรวมของจูสเป็นประมาณนี้นะจ๊ะเนี่ยการแต่งตัวของจูสผมพยายามถอยหลังแล้วก็ให้คุณลูกค้าได้เห็นแบบเต็มตัวนิดหนึ่งว่าเนี่ยจูสแต่งตัวแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะรุ่นนะฮะจูส อี เอส พี จี เอส พี อ๋ออยู่ฝั่งตรงข้ามนะจ๊ะคุณลูกค้าโอ้บูติกสตรีของทวีกิจเยอะจริงๆคุณลูกค้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจูดก่อนแล้วก็ค่อยไป จี เอส พี อีกทีหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนี้ จี เอส พี อยู่ฝั่งนี้บางทีเราเดินไม่ทั่วถึงนะ รวยนักรักเลยติดตามจ้าขอบคุณครับพี่ด้วยนักรักเลยพี่เชอรี่นุ่นมีชุดเด็กเด็กน้อยรถบ้างไหมจ้าชุดเด็กน้อยรถรถอยู่จากรถอยู่เดี๋ยวจะพาไปดูแผนกเด็กอ่อนนะฮะแผนกเด็กอ่อนก็จะมีชุดเด็กน้อยเยอะแยะมากมายเลยพี่อ่าเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ ผมขอเป็นบูติกสตรีให้จบก่อนนะพี่นะ โอ้ ไม่ได้เซลทานข้าวไม่ลงโอ้ยพี่รวยนักรักเลย โอเคพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะอันนี้แบบสไตล์ของ จูสนะฮะนารถสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้านะเป็นเฉพาะรุ่นนะจ๊ะนี่แบบนี้นะครับต่อไปเป็นกีฬาโรสนะจ๊ะกีฬาโรสนะฮะนะบูติกสตรีของกีฬาโรสนะคุณลูกค้าก็มาถึงแล้วนะฮะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะรุ่นเช่นเดียวกันนะครับนี่ฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับเดี๋ยวดูสไตล์การแต่งตัวของกีฬาโรสก่อนคุณลูกค้า ปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับแบบนี้โอ้โหว้าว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 สวยนะ เออเหมือนทรงทันสมัยมากเลยคุณลูกค้าเนี่ย เนี่ยจริงๆนะโอ้โหทันสมัยมากเลยอันนี้กีฬาโรสนะครับกีฬาโรสบูติกบูติกสตรีนะครับวันนี้เรามาที่บูติกสตรีนะครับ เป็นไลฟ์สดแบบรวมของแผนกบูติกทั้งทั้งหมดที่จำหน่ายในห้างของ Taweekit Supercenter เลยนะครับว่ามีอะไรลดราคากันบ้างนะครับนี่อ่ากีฬาโรสนะครับนี่สไตล์การแต่งตัวจะเป็นประมาณนี้นะคุณลูกค้านะครับอ่าตามติดมาด้วยเคาน์เตอร์ต่อไปนะครับนี่โอ้โหอิโตคินมิน่า เอ็ม เค เอาโอ้โหลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเดี๋ยวดูภาพ กว้างๆนิดนึง อ่ะอิโตคินก่อนคุณลูกค้า โอ้โห สวยฮะ ปกติเราก็เป็นผู้ชายเนาะถ้ามองผู้หญิงแต่งชุดอย่างนี้นะเออโอเคเลยนะเนี่ยแบบนี้นะ อ่าของบูติกสตรีอิโตคินมิน่า เอ็ม เค นะครับนะมาทางนี้เลยคุณลูกค้านี่นี่นี่ชุดชั้นในซาบิน่าลดไหมครับลดจ้าลดจ้าพี่ดอกไม้แสนสวย ซาบิน่าลดมากเลยฮะอยู่ตรงโปรโมชั่นมาได้เลื่อนตรงที่จับรางวัลนะจ๊ะนั้นลดราคาแล้วก็ในเคาน์เตอร์ปกติก็ลดราคานะฮะที่เป็น grand sale ตรงโปรโมชั่น บันไดเลื่อนก็ลดราคาของชุดชั้นในซาบิน่ามีลดราคาด้วยนะครับคุณลูกค้าเนาะที่โปรโมชั่นบันไดเลื่อนก็ลดราคานะจ๊ะ ชุดชั้นในผมยังไม่ได้ลงคลิปชุดชั้นในเลยคุณลูกค้า อ่าสักครู่แล้วกันนะจ๊ะ โอ้ฉันรักเมืองไทยอยู่ตรงนี้เลย <laughs> อ่ะแอลนะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณลูกค้านี่นี่นี่สไตล์การแต่งตัวจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะโอ้โหคุณลูกค้าที่แบบชอบแบบนี้นะฮะสไตล์การแต่งตัวอย่างนี้เลยชอบเลย ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจกรุ๊ปนะจ๊ะอันนี้เคาน์เตอร์ของอิโตคินมิน่า เอ็ม เค เอานะครับนั่น อ่ะมาไกลๆนิดนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นี่แบบนี้คุณลูกค้านี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเออ นี่ ผมชอบนะแบบนี้สไตล์การแต่งตัวอย่างนี้นะคุณลูกค้านี่กางเกงเหรอ เกงสามส่วน ราคาไม่แพงนะฮะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่อิโตคินมิน่า เอ็ม เค นี่อ่าอันนี้มิน่านะจ๊ะมิน่า มิน่าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าโอ้โหลดมากกว่าเขาอีก <laughs> จ้าอ่ามิน่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สไตล์การแต่งตัวนะให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่อิโตคิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้า โอ้โห อิโตคิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภาพรวมให้คุณลูกค้าได้เห็นแบบภาพรวมของบูติกสตรีของ Taweekit Supercenter นะครับอยู่บริเวณตรงกลางแผนกแผนกของบูติกสตรีที่เลยหน้าแคชเชียร์มานิดหนึ่งหลัง A to Z นะคุณลูกค้าอยู่กลางๆเลยนะจ๊ะก็จะเป็นบูติกสตรีเยอะแยะมากมายนะจ๊ะอันนี้ก็ ยี่ห้ออะไรเนี่ย I O M K จะ เอ็ม เค เอ็ม เค โอ้ เอ็ม เค อันนี้อันนี้อันนี้ เอ็ม เค ที่ลดราคาเป็นพิเศษเลยคุณลูกค้าอันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เอ็ม เค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าอยู่ด้านหลังของอีโตคินนะจ๊ะอยู่ด้านหลังอีโตคินคุณลูกค้าต้องการเสื้อผ้าแบบไหนสไตล์ยังไงก็ลดราคากันได้นะจ๊ะนี่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม เค นะครับของ เอ็ม เค นะครับอ่า อ่ะไปดูอีกแบรนด์หนึ่งของ จี เอส พี นะครับแบรนด์สุดท้ายในไลฟ์สดของบูติกสตรีนะครับบูติกสตรีแบรนด์สุดท้ายโอ้โห โอ้ว้าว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  อันนี้ ชุดแสกยาวสองร้อยห้าสิบบาทชุดราตรีสองร้อยห้าสิบบาท โอ้เขาใส่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหุ่นก่อน ผมชอบดูหุ่นไม่ใช่อะไรหรอกคุณลูกค้าดูหุ่นจริงๆโอ้โห ชุดราตรีเหรอเนี่ย โอ้แม่เจ้า โอ้โหอ่ะคุณลูกค้าใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่ก็โอเคแล้วนะใส่แล้วน่ารักก็ตามสบายคุณลูกค้านี่สวยๆน่ารักน่ารักเลยแบบนี้นะจ๊ะแบบนี้นะฮะแล้วก็ จี เอส พี อยู่ฝั่งนี้นะครับมี จี เอส พี แล้วก็ Espada นะครับนี่อยู่ในเอ่อเขาเรียกอยู่ในช็อปเนาะเป็นช็อปเป็นช็อปใกล้ๆกับโปรโมชั่นของ โปรโมชั่นหนึ่งตรงแม็กยีนที่จัดรายการ Grand Sale นะครับ จี เอส พี ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณลูกค้านะครับนะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ไง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่อยู่นี่ โอ้สวย เอาแค่เสื้อก็กินขาดแล้วเห็นเสื้อแบบนี้นะครับสไตล์การแต่งตัวก็จะเป็นประมาณนี้คุณลูกค้านี่ เนี่ยนี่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 นะครับนี่ประมาณนี้อือหือดูมือครับดูมือครับนี่เขาทำอะไรเนี่ย อ่าสวยน่ารักดีนะครับอ่านะครับนี่ของ จี เอส พี นะครับลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณลูกค้า นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะเสื้อสวยๆโย่ โอ้โห กล้องผมเป็นประมาณนี้อ่ะมาถึงอ่า จี เอส พี ก่อนนะฮะ จี เอส พี ก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี อี เอส พี อ๋อมี จี เอส พี กับ อี เอส พี ด้วยเหรอโอ้โหคุณลูกค้ามาไลน์นี้ทีเดียวคุ้มเลยคุณลูกค้าอันนี้เป็นราคาบอกให้คุณลูกค้าห้าสิบบาทถึงสองร้อยบาทนะคุณลูกค้านะเออจะถามผมว่าตัวไหนห้าสิบบาทมึนตึ๊บแล้วตอนนี้ อ่ามี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คุณลูกค้า อี เอส พี นะฮะอยู่กลางๆช็อปนะฮะข้างๆเอสปาด้านะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญเลยนะครับมีนะฮะมีห้า ห้าสิบ บาทก็มีคุณลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มี ห้าสิบ บาทก็มีนี่สไตล์การแต่งตัวก็จะเป็นประมาณนี้กระเป๋าก็มีจำหน่ายให้คุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะนี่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 เอ๊ะทำไมเดินเดินแล้วมาชนกล้องตัวเองเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันอะอ่ะเอสปาด้านะครับลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่านะครับขอบคุณครับนี่นี่นี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีเอสปาด้าอันนี้ดูเคาน์เตอร์เอสปาด้าก่อน โอ้เป็นเสื้อลักษณะเสื้อสูทนะคุณลูกค้า โอ้โหเอสปาด้านี่ดูสไตล์การแต่งตัวของเอสปาด้าครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห นะนี่นี่คุณลูกค้าดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ หนึ่งชิ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ นะครับ อ่า โอ้โหอ่ะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญเลยนะครับที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับกับแผนกบูติกสตรีใน การลดราคาพิเศษนะครับลดมากจริงๆคุณลดถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันกับบูติกสตรีนะครับพาวันนี้วันนี้คิวแรกของไลฟ์สดนะครับพาชมบูติกสตรีก่อนนะครับว่าบูติกสตรีที่จัดรายการในห้างของ Taweekit Supercenter ครั้งนี้กับการฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีมีสินค้าตัวไหนลดราคากันบ้างก็เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวตามไปดู ไลฟ์ต่อไปในของเสื้อผ้าบุรุษทั้งหลายนะฮะทั้งบุรุษทั้งสตรีที่เป็นเสื้อผ้าแบบแอโร่แบบ A to Z แบบกิราโรสแมนเชสเตอร์อ่าที่เป็นที่เป็นเสื้อผ้าบุรุษแบบนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวผมพาไปดูเป็นแผนกเขาเรียกแผนกอะไรนะ เนี่ยผมกำลังนึกชื่อแผนกอยู่อันนี้แผนกบูติกสตรีอันนั้นแผนกอะไรนะ บุรุษใช่ไหมแผนกบุรุษโอ้แผนกบุรุษเหรอคุณลูกค้าทั้งแอโร่นะฮะนะเดี๋ยวจะ ไปไปไปตามสตรีของ A to Z ด้วยคุณลูกค้าขอเวลาผม ปิดไลฟ์แล้วก็ไปตั้งกล้องฝั่งนู้นอีกสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอเคนะครับขอบคุณสำหรับไลฟ์สดในช่วงนี้ช่วงแรกของรายการในวันนี้นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปนะฮะรอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลาเดินทางก่อนนิดหนึ่ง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 และนิดหนึ่ง <laughs> โอเคนะจ๊ะ